กระทรวงอุตสาหกรรม สำนักนโยบายและแผนพลังงาน กรมโรงงานอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี และสมาคมหม้อน้ำและภาชนะรับความดันไทย ด้วยปัจจุบัน ประเทศไทยยังต้องพึ่งพิงการนำเข้าพลังงานจากต่างประเทศ และต้องสูญเสียเงินตราเป็นจำนวนมาก ทั้งการนำเข้าน้ำมัน ก๊าซเชื้อเพลิง และถ่านหิน ซึ่งเป็นพลังงานสิ้นเปลืองทั้งสิ้น รัฐบาลจึงได้มีนโยบายส่งเสริมให้มีการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ และสนับสนุนการใช้พลังงานทดแทน เพื่อลดการนำเข้าน้ำมันและก๊าซเชื้อเพลิง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคอุตสาหกรรม แต่ในปัจจุบันพบว่าการใช้งานพลังงานความร้อนในภาคอุตสาหกรรมยังมีประสิทธิภาพค่อนข้างต่ำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการเผาไหม้ ซึ่งพบปัญหาการเผาไหม้ที่ไม่เหมาะสม ส่งผลให้เกิดการสูญเสียพลังงานเป็นอย่างมาก อีกทั้งปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ เช่น ฝุ่นและควันดำ ส่งผลให้เกิดการร้องเรียนของชาวบ้านและชุมชน กรมโรงงานอุตสาหกรรมจึงมีหน้าที่ในการกำกับ ดูแล และส่งเสริมให้เกิดความปลอดภัยในการประกอบกิจการโรงงาน
กรมโรงงานอุตสาหกรรมมีภาระหน้าที่ในการกำกับดูแล และสนับสนุนส่งเสริมให้เกิดความปลอดภัย การรักษาสิ่งแวดล้อม และการประหยัดพลังงานในการประกอบกิจการโรงงาน ทั้งนี้พบว่าการประกอบกิจการโรงงานบางส่วน บางประเภท ยังคงมีปัญหาในหลายประเด็น โดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวกับการใช้พลังงานความร้อนที่มีประสิทธิภาพต่ำ เช่นในระบบหม้อไอน้ำ หม้อต้มน้ำมันร้อน เตาเผา และเตาอุตสาหกรรม ซึ่งทำให้เกิดการสูญเสียพลังงาน และมีค่าใช้จ่ายสูง ดังนั้น กรมโรงงานอุตสาหกรรมจึงวางแนวทางเพื่อส่งเสริมให้เกิดการประหยัดและเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานในโรงงานอุตสาหกรรม
สำหรับแนวทางในการส่งเสริมให้เกิดการประหยัด และเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานพลังงานในโรงงานอุตสาหกรรม เช่น การใช้ความร้อนที่ได้จากการเผาไหม้ในภาคอุตสาหกรรม ซึ่งสามารถปรับปรุงเพื่อให้เกิดการประหยัดพลังงานได้สองส่วนคือ หนึ่ง การปรับการเผาไหม้ที่เหมาะสม และ สอง การนำความร้อนไปใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพในส่วนของการปรับการเผาไหม้ หากพิจารณาจากจำนวนหัวเผา และระบบการเผาไหม้เชื้อเพลิงแข็ง ที่มีใช้กันอยู่อย่างแพร่หลายในอุตสาหกรรมพบว่ามีการเผาไหม้ที่ไม่เหมาะสมอยู่มาก เนื่องจากการปรับตั้งค่าที่ไม่เหมาะสม และขาดการบำรุงรักษา ตลอดจนผู้ควบคุมอุปกรณ์เผาไหม้ ขาดความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการปรับการเผาไหม้ ส่งผลให้เครื่องจักรมีประสิทธิภาพต่ำ ซึ่งสาเหตุหลักนั้นเกิดจากการสูญเสียความร้อนไปกับก๊าซไอเสียที่ระบายทิ้ง ทำให้การใช้ประโยชน์จากความร้อนที่ได้จากการเผาไหม้น้อยลง เกิดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง และส่งผลต่อต้นทุนค่าใช้จ่ายพลังงานที่สูงขึ้นนอกจากนี้การขาดการบำรุงรักษาเครื่องจักรและระบบการเผาไหม้ที่ไม่ถูกต้อง ก็อาจจะส่งผลให้เกิดความเสี่ยงต่ออุบัติภัยและมลพิษทางอากาศอีกด้วย ดังนั้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กรมโรงงานอุตสาหกรรม และสำนักนโยบายและแผนพลังงาน ได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี และสมาคมหม้อน้ำและภาชนะรับความดันไทย ได้จัดทำโครงการเพิ่มประสิทธิภาพด้านความร้อน โดยการปรับแต่งการเผาไหม้ในภาคอุตสาหกรรมขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อตรวจวัด ประเมิน และวิเคราะห์ประสิทธิภาพพลังงานของการเผาไหม้ของหัวเผาต่างๆ และระบบการเผาไหม้เชื้อเพลิงแข็ง สอง เพื่อดำเนินการปรับปรุงการเพิ่มประสิทธิภาพด้านความร้อน โดยการปรับแต่งการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงก๊าซ เชื้อเพลิงเหลว และเชื้อเพลิงแข็ง สาม เพื่อพัฒนาองค์ความรู้และถ่ายทอดองค์ความรู้ โดยการอบรมและพัฒนาสื่ออิเล็กทรอนิกส์ให้แก่ผู้ที่เกี่ยวข้อง เช่นวิศวกร ผู้ควบคุมระบบการเผาไหม้ และผู้ประกอบกิจการโรงงานเป็นต้น ซึ่งการดำเนินงานมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง รวบรวมข้อมูลโรงงานที่มีการใช้เชื้อเพลิงในการผลิตในอุตสาหกรรมอาหาร อุตสาหกรรมสกัดน้ำมันปาล์ม อุตสาหกรรมฟอกย้อม อุตสาหกรรมหล่อหลอมโลหะ และอุตสาหกรรมเซรามิก สอง ตรวจวัดประสิทธิภาพพลังงานของการเผาไหม้ของหัวเผาต่างๆ โดยมีโรงงานขนาดกลางและขนาดย่อมเข้าร่วมโครงการไม่น้อยกว่า ห้าสิบ โรงงาน และอุปกรณ์การเผาไหม้ไม่น้อยกว่า แปดสิบ เครื่อง สาม วิเคราะห์และประเมินศักยภาพในการประหยัดพลังงานของการเผาไหม้ เพื่อหาแนวทางการปรับปรุง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านความร้อนของเครื่องจักร สี่ ดำเนินการปรับแต่งการเผาไหม้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านความร้อนของหัวเผาที่ใช้เชื้อเพลิงก๊าซ เชื้อเพลิงเหลว และระบบการเผาไหม้เชื้อเพลิงแข็ง ห้า อบรมถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับการเพิ่มประสิทธิภาพด้านความร้อน โดยการปรับแต่งการเผาไหม้ให้กับบุคลากรของโรงงานที่เข้าร่วมโครงการ และผู้ที่เกี่ยวข้องจำนวนไม่น้อยกว่า สามร้อย คน และ หก ดำเนินการพัฒนาสื่ออิเล็กทรอนิกส์เพื่อเพิ่มความเข้าใจเกี่ยวกับการปรับแต่งการเผาไหม้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านความร้อน ทั้งนี้กรมโรงงานอุตสาหกรรมหวังว่าโครงการนี้จะเป็นโครงการที่ช่วยส่งเสริมผลักดันให้โรงงานอุตสาหกรรมที่มีการใช้หัวเผาและระบบการเผาไหม้เชื้อเพลิงแข็งสามารถเพิ่มประสิทธิภาพด้านพลังงานให้สูงขึ้นเพื่อลดต้นทุนการผลิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและใช้งานได้อย่างปลอดภัยอีกทั้งยังช่วยขยายผลให้บุคลากรของภาคอุตสาหกรรมได้เพิ่มพูนความรู้เสริมความเข้าใจที่ถูกต้องซึ่งนำไปสู่การยกระดับการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพในภาคอุตสาหกรรมเพื่อให้เกิดความยั่งยืนในการอนุรักษ์พลังงานส่งผลให้เกิดความมั่นคงด้านพลังงานของประเทศไทยสืบต่อไป